สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระศุกร์ เป็นเทวีโชคอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะ ของชาวลัคนาราศีพฤษภเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับคุณ คุณจะได้โชคดีอะไรเข้ามาในช่วงเวลานี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแต่ขอให้เน้นลัคนาเป็นหลักนะคะ หรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ วันนี้จะใช้ไพ่ Tarot ในการตีความนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีพฤษภในการเลือกไพ่สิบใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้สำหรับว้าว สิบเหรียญขึ้นมา ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง การเงินที่ดีมากๆ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ โอ้ เกิดอะไรขึ้น สี่ถ้วยขึ้นมา แล้วก็สิบไม้เท้า โอ้ การงานปังมากค่ะ การงานอยู่ในช่วงที่คุณอาจจะ หมุนเงิน หมุน หมุนงานไม่ทัน งานเข้ามาเยอะมาก โอกาสเข้ามาเยอะ จากการที่คุณมีโอกาสอยู่แล้ว ตอนนี้เข้ามาอีก คุณอาจจะรอคอยกับ ข่าวดี หรือรอคอยข่าวจากทางไกล หรือกำลังวางแผนในเรื่องของการขยับขยายไปต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้เนาะ เด็กถือไม้เท้า The Fool แล้วก็ High Priestess คุณอาจจะไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเอ่อความลึกลับเร้นลับ หรือช่วงนี้คุณอาจจะ มีในเรื่องของเซนส์สัมผัสที่รุนแรง สามารถที่จะอ่านคนออกมองคนออกในช่วงนี้ก็ได้ แล้วก็ Knight of Pentacles หนึ่งไม้เท้า ราชาถือดาบ ความมั่นใจ ความแน่วแน่ การมีอำนาจการตัดสินใจ The Empress The Empress คือความสุข ความสมหวัง การกินดีอยู่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ไพ่สรุปดีมากๆ เดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ความรักขอสองใบ แล้วก็บทสรุปอีกสี่ใบนะคะ บทสรุปในเรื่องของดาวพระศุกร์จะให้อะไรคุณในช่วงที่เป็นตำแหน่งเทวีโชคอยู่ในตอนนี้คะ หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ ค่ะ จากหน้าไพ่นะคะ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่อาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย กับเงิน กับงานที่เยอะก็ได้บางท่านอาจจะงานเยอะช่วงนี้รู้สึกว่าอยากจะหาเวลาพักผ่อน อยากจะหาเวลาเป็นของตัวเองบ้าง รู้สึกว่ามีความวุ่นวายเข้ามาจังเลย มีงานที่เยอะขึ้น หรืออาจจะช่วงนี้ มีเรื่องให้ต้องคิดอย่างอื่นด้วย เป็นเหมือนกับ หัวสมองด้านนึงต้องทำงาน หัวสมองด้านนึง คิดในเรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเข้ามาก็ได้ คุณเป็นคนที่ถ้าก่อนหน้านี้เคยเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างในชีวิตมา หรือหลุดพ้นจากภาวะของการ ติด ผูกติดกับบางสิ่งบางอย่าง หรือปัญหาบางสิ่งบางอย่างมาก็ได้ คุณดูมีอิสระมากๆ หรือคุณเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีมากๆ เป็นคนที่มี passion มีความขยัน มี มีความสดใส มีความร่าเริงในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ ปลดปล่อย เป็นคนที่แบบรัก รักอิสระมากๆ ไม่ชอบให้ใครมากดดัน แล้วก็อาจจะใช้ชีวิตไป วันๆ โดยที่ไม่ได้ คาดหวังกับ ความสำเร็จใดๆ อาจจะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แต่ แต่เน้นความสุขเป็นหลัก คุณดูมีความสุขมากๆก่อนหน้านี้ มี passion อยากทำอะไรก็ได้ทำ อยากเริ่มต้น บางสิ่งบางอย่างในชีวิต หรือบางคนก็อาจจะออกมาจากความ toxic ต่างๆ ที่คุณเคยเผชิญมาก็ได้ตอน เอ่อ มันมีในเรื่องของแรงบันดาลใจ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยความรักความชอบของตัวเอง ไม่ได้คาดหวังว่า จะต้องร่ำต้องรวยต้องมีเงินมีทอง แต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระตุ้นคุณก็ได้ ช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์ ในตอนนี้คุณดูมีเสน่ห์งานเยอะขึ้น ทำอะไรตามใจยากลง หรือถูก เหมือนกับต้อง เหมือนกับคุณอยากจะวางแผน เพื่อที่จะให้ตัวเองก้าวต่อไป อาจจะฉุกคิดกับการที่ต้องวางแผนการดำรงชีวิตต่อไปในวันข้างหน้าว่าจะมีรากฐานในเรื่องของการงานอย่างไร การเงินเป็นอย่างไร มันมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น การใช้ชีวิตดูมันมีความเครียด มันมีความตึงมากขึ้น มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีโอกาสดี กับการรอคอย ข่าวสารหรือรอคอยโอกาสบางสิ่งบางอย่าง บางท่านก็อาจจะแบกรับอะไรหลายๆอย่างในช่วงนี้ที่มันมีเข้ามาอาจจะเป็นปัญหาก็ได้ในอาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้ที่มันประเดประดังเข้ามา บางท่านก็ช่วงนี้อาจจะ เป็นช่วงที่คุณมองหาโอกาสใหม่ๆ ความสำเร็จ ใหม่ๆที่อยากจะให้คุณมีเงินมีทอง เอ่อ เพื่อที่จะตอบสนองกับการวางแผนบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ ในบางท่าน โอกาสของการได้เงินได้ทอง โอกาสของการทำงานแบบ มีคนเข้ามา support ก็ได้ในบางท่าน มีโอกาสที่ความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะเข้ามา High Priestess อาจจะหมายถึง คุณมีเซนส์สัญชาตญาณ การหยั่งรู้ การใช้ชีวิตที่ไม่ประมาท หรือมันมีเหตุที่คุณจะต้องรู้อะไรล่วงหน้า หรือคุณ การดีลงาน การติดต่อประสานงานอะไรก็แล้วแต่ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะมอง มองคู่ต่อสู้ออก มอง เอ่อ ในเรื่องของการดีลงานแล้ว รู้ว่าเขาคิดอะไร รู้ว่าเขาจะทำอะไร แล้วคุณสามารถที่จะ เหมือนกับโน้มน้าวจิตใจคนได้ พูดทำให้ เอ่อ เขาดีลงานด้วย ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำในส่วนของงานนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในเรื่องของการเงินด้วย การได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อ ได้โอกาสของการ ได้เงินได้ทองเข้ามา คุณจะได้ทำบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการงาน จาก เอ่อ การ รอคอยจังหวะของคุณก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ งานคุณจะเป็นอย่างไร แต่งานนี้จะนำมาซึ่งรายได้การเงินการทองที่เยอะด้วยนะคะ โอ้ การงานของคุณสิบดาบขึ้นมา มีเกณฑ์ที่จะได้ เหมือนคุณ ปัญหาของคุณในเรื่องของงานอาจจะเป็นด้วยร่างกาย มีภาวะของการเจ็บไข้ได้ป่วย เหมือนจะต้อง เหมือนคุณกำลังพลิกฟื้นร่างกาย กำลังเข้ารับการรักษาเยียวยา อืม มันดูมีอุปสรรคในเรื่องของการทำงานมากๆเลย จริงๆคุณอยากจะทำนู่นทำนี่ แต่ว่าร่างกายมันไม่ไหวเนาะ อืม มันมีเกณฑ์ที่คุณจะ ฟื้นตัวร่างกายดีขึ้น บางท่านก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณ เคยเจ็บหนักมาในเรื่องของการงาน ถูกหลอกถูกโกง ถูกดิสเครดิต ถูกขโมยผลงาน หรือ มีคนทำอะไรเพื่อทำให้การงานของคุณไม่รุ่ง เอ่อ เหมือนกับจะซ้ำเติมคุณก็ได้ในบางคนก็เหมือนกับ ทำทุกอย่างเพื่อให้คุณไปต่อไม่ได้ คือถึงขั้นออกจากงานเลยก็เป็นไปได้ เขา โอ้ ร้ายแรงกับคุณมาก รุนแรงกับคุณมาก ตอนนี้ คุณดู มีการฟื้นตัว คุณเหมือนมองมุมมองใหม่ แล้วก็พยายามที่จะใช้ชีวิตโดยที่ ปรับเปลี่ยนทัศนคติ ปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่กับการทำงาน การพลิกบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้งานออกมาดี บางท่านก็เหมือนกับ ช่วงนี้ดาวพระศุกร์กระตุ้นในเรื่องของการได้รับการสนับสนับสนุนช่วยเหลือ ความโดดเด่นของคุณ ความมีเสน่ห์ของคุณ นำมาซึ่งการได้ถูกเยียวยา ถูก คุ้มครอง ถูกให้โอกาส กับการได้ทำอะไรใหม่ๆ บางท่านก็อาจจะอยากเป็นเจ้านายตัวเอง อยากออกมาทำอะไร ด้วยมือของตัวเอง หรือบางท่านอาจจะได้จ็อบได้ดีลใหม่ เอ่อ เจ้านายหยิบยื่นโอกาสให้ได้ทำอะไรที่มันยากๆก็ได้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำงาน ระยะยาว หรือบางท่านก็อาจจะหมายถึง ความพยายามของคุณตอนนี้ได้รับการตอบรับที่ดี การงานกำลังจะก้าวหน้ามากๆ บางท่านก็อาจจะถูกช่วยเหลือแบบลับๆ งานของคุณจะเข้ามาเยอะมาก ได้ทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ด้วยในเรื่องของงาน มีเกณฑ์จะถูกตอบรับในด้านดี การถูกช่วยเหลือ เอ่อ ผลงาน เอ่อ เข้าตากรรมการ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับโอกาสของการ ได้สร้างสรรค์ผลงานออกมาได้ดี The Sun ความก้าวหน้า การได้เฉลิมฉลอง บางท่านหมายถึงการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นโอกาสที่คุณได้สร้างตัวตนขึ้นมา การถูก หนุนนำก็ได้ในบางท่าน ถูกผลักดัน ถูกหนุนนำ ได้โอกาส กับการสร้างรายได้ใหม่ๆ โอกาสของการทำมาหากิน การงานใหม่ๆ ในบางท่านนะคะ อาจจะทำงาน มาเป็นเจ้าของกิจการ เปิดร้านอาหาร เปิดร้านขาย น้ำชง น้ำดื่ม อะไรแบบนี้มันปังเฮงมากๆ หรือบางท่านก็ถ้าทำงาน ข้าราชการหรือทำงานประจำอยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่จะถูกเสนอชื่อได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ที่คุณจะถูกผลักดันแบบเงียบๆแบบลับๆแบบนั้นก็ได้ มีความ มั่นใจตัวเองสูงมาก แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ ในเรื่องของโอกาสการได้เลื่อนขั้น หรือได้โอกาสในเรื่องของ การได้รายได้ที่เยอะขึ้น มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีเข้ามาในช่วงนี้ถึงมันจะรู้สึกแย่ในตอนแรก แต่คุณจะสามารถ รับโอกาสนั้นเพื่อให้ตัวเองก้าวก้าวหน้าขึ้น รุ่งเรืองขึ้น บางท่านก็ผันตัวไปทำสิ่งที่คุณไม่เคยทำแล้วก็เฮงปังมากๆ มีเกณฑ์ที่จะ ได้ทำอะไรที่มัน มันหนักมันเหนื่อยงานเยอะแน่นอน แต่รายได้เข้ามาก็เยอะมากเหมือนกัน มีเกณฑ์จะได้ยอดได้เป้าจากการค้าการขายก็ได้ในบางท่าน แล้วก็คุณอาจจะรอคอยการเดินทาง มีเกณฑ์ที่จะถูกเรียกตัวในเรื่องของงานนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ ต้องกลับมารับผิดชอบ มันจะได้รับผิดชอบอะไรที่เยอะขึ้นด้วยในเรื่องของงานในเรื่องของการใช้ชีวิต เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการเงินเป็นอย่างไรคะชาวลัคนาราศีพฤษภ การเงินของคุณจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาไพ่เหรียญขึ้นมาแค่อัศวินถือเหรียญ การเงินการทองก่อนหน้านี้คุณน่าจะเจอกับเอ่อ เรื่องของรายรายจ่ายที่มันเยอะเนาะรายรับอาจจะ อาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่ควรอาจจะเป็นแค่เด็กถือไม้เท้าแต่ คุณก็ไม่ได้มีหนี้มีสินอะไรที่มันเยอะแยะขนาดนั้นหรือบางท่านมีหนี้มีสินแต่ก็สามารถที่จะจัดการได้ รายรับของคุณก็ยังได้แบบต่อเนื่องอยู่ถึงจะไม่มากไม่มายแต่ก็ยังต่อเนื่องอยู่เนาะ มันก็มีเกณฑ์ที่จะ บางท่านอาจจะอยากซื้อบ้านมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินกับบ้านกับอะไรที่จะต้องเสียอยู่แล้วแต่คุณมีโอกาสจะเสียเพิ่ม เสียจากการ เหมือนกับว่าท่องเที่ยวเดินทางการเที่ยวการเดินทางอะไรแบบนี้เสียเงินกับตรงนั้น แล้วก็ราชินีถือไม้เท้า หกถ้วย ถ้าคุณรอคอยการตอบรับบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ที่จะถูกอนุมัตินะคะแล้วก็ได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน Chariot เด่นมากๆในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศหรือเดินทางไกลหรือบางท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง Chariot นะคะสู้เพื่อให้ได้มา คุณขยันคุณอดทนคุณลงทุนลงแรง แล้วก็เต็มร้อยกับมันมากๆงานของคุณดูโดดเด่นแล้วก็ได้เงินเยอะขึ้นบางท่านก็อาจจะหมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งฐานเงินเดือนปรับขึ้นอะไรประมาณนั้น การเงินดีมากๆค่ะมีเกณฑ์ได้เงินจาก ได้ของขวัญของรางวัลได้ของมีมูลค่าอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกภายใต้สำรับหนึ่งเด็กถือไม้เท้า คุณมี passion มีหัวการค้ามีหัวในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งใหม่ๆหรือนวัตกรรมใหม่ๆคุณเป็นคนที่หัวดีมากๆการเงินอาจจะเข้ามาจากหลากหลายทางก็ได้แต่จะเน้นมาในเรื่องของการทำงานเพราะว่าภพเรือนกัมมะเนาะดาวดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนสุภาดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริแล้วก็เป็นดาวตัวของคุณตัวของคุณช่วงนี้อาจจะมีความยากความเหนื่อยความหนักหน่อยแต่ก็นำมาซึ่งความสุขความเจริญก้าวหน้า แล้วก็ยังเล็งไปที่ดาวพระอังคารพระดาวพระอังคารเป็นดาวภพเรือนปัตตนิแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย คุณต้องสู้ต้องบุกตะลุยต้องฝ่าฟันต้องดิ้นรนต้องปะทะหน่อยในช่วงนี้ มีทั้งอริศัตรูมีทั้งตัวเองเป็นอริด้วยก็คือ มีอารมณ์มีความรู้สึกที่อยากจะทำ เอ่อมีแบบ ความกดดันนะคะ การที่จะเป็นราชาถือดาบคือต้องเหมือนกับต้องจัดการนู่นจัดการนี่ปัญหานั่นปัญหานี้เข้ามา มันจะมีความวุ่นวายมีอะไรต้องให้จัดการหลายๆด้าน แล้วก็เหมือนกับ ต้องฝ่าฟันหน่อย แต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นเทวีโชคยังไงก็ส่งผลดี ความเจริญก้าวหน้าความรุ่งเรืองในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินที่จะเข้ามาแบบไหลลื่น คุณเป็นคนขยันแล้วก็หางานหาเงินเก่งมากๆ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทอง มีโชค มีโอกาสเข้ามา แต่คุณจะต้องลงมือทำ อาจจะเป็นโชคจากการงานที่จะเข้ามาในช่วงนี้ทำให้คุณได้เงินได้ทองนะคะ The Wheel of Fortune โชคจากการงาน การเงินการทองดีมากๆ โอ้ ความร่ำรวยก็เข้ามา มีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองจากการรอคอยของในเรื่องของการเงินของคุณก็ได้ มีโอกาส มีโชคลาภ แต่อาจจะเป็นโชคลาภในเรื่องของการงานซะส่วนใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อในเรื่องของความรัก ความรักจะบอกอะไร No ขึ้นมาในเรื่องของความรัก ความรักคนโสด ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยรู้สึกว่ามีอิสระมากๆ เป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นตัวของตัวคุณเอง คุณชอบอิสระรักอิสระ ก็อาจจะเป็น ในช่วงนี้ คำตอบของคุณจากในเรื่องของความรักอาจจะยังไม่มีเข้ามา เพราะว่าไพ่ของโนขึ้นมา ความรักที่ทำให้คุณสมหวังอาจจะยังไม่มีเข้ามา แต่ถามว่าจะมีเข้ามาไหม มันยังเป็นสี่ถ้วยอะค่ะ เป็นความรักที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ลงตัวไม่ลงล็อก หรือ รู้สึก ไม่ชอบ จะเป็นความรักที่แบบเข้ามาแล้วอาจจะหวังอย่างอื่น หวังในเรื่องของแสงการทำงานหรือต่างๆ เพราะว่าดูคุณไม่ชอบกับนิสัยหรือกับ อะไรบางอย่างในตัวของเขา คุณดู บางท่านก็อาจจะหมายถึงทำงานเยอะไม่มีเวลา พอมีเข้ามาก็ไม่ถูกสเปค ไม่ถูกใจอะไรประมาณนั้น คุณก็ไม่ได้ปิดกั้นนะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเลือกกับการที่จะมีความรักดีๆสักคนหนึ่งก็อยากจะเลือกให้มัน ถูกใจจริงๆ เพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะมุ่งมุ่งกับงานมากๆ งานหนักมากๆ มีเรื่องให้ต้องจัดการปัญหาต่างๆก็เข้ามาเหมือนกัน ตอนนี้คุณรู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวเนาะ เอเพลขึ้นมา อยากจะทำงานแค่นั้นพอ แล้วก็ใช้ชีวิตกับตัวเอง แล้วก็เหมือนกับไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเท่าไหร่ ความรักของความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนก็เหมือนกันเนาะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่า อยากอยากอยู่คนเดียว รู้สึกเบื่อกับความรัก เอ่อ เหมือนกับคุณรู้สึกสบายใจกับการอยู่คนเดียว อาจจะหมายถึงการแบกภาระต่างๆ แล้ว มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันก็เหนื่อยพอแล้ว ไม่อยากจะมาทะเลาะ ไม่อยากจะเอาประเด็นต่างๆมาเพื่อเอามาบั่นทอนความรักซึ่งกันและกัน อาจจะไม่มีความชัดเจนก็จริง แต่คุณรู้สึกว่า คุณอยู่อย่างนี้ได้ คุณอยู่กับตัวเองได้ บางท่านก็อาจจะหมายถึงเป็นความรักซ้อนก็ได้ ที่อาจจะ มามาไปไป คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับมันเหมือนกัน อยากจะมีความชัดเจน แต่คุณอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องจัดการ อาจจะเป็นปัญหาภาวะของการ เอ่อ เป็นหนี้เป็นสินหรือต่างๆ ปัญหาต่างๆที่ยังต้องพึ่งพาเขาอยู่ อาจจะเขาอาจจะเป็นคนที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้คุณ หรือ ช่วงนี้มันไม่ใช่คำตอบดีที่คุณจะถาม อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลา อาจจะคุณต้อง เหมือนโฟกัสกับสิ่งอื่น เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ เวลาของคุณ ถ้าคุณ เอ่อ รอคอยคำตอบนั้น อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่คุณจะได้รับก็ได้ คุณก็เลยมองผ่านไปเนาะ ตอนนี้ก็โฟกัสกับการทำงานหาเงิน เอ่อ ใช้ชีวิตด้วยความสบายใจดีกว่า ส่วนในความรักของคนที่มีคู่ บางท่านก็ช่วงนี้อาจจะเดินทางท่องเที่ยวเนาะ มีเวลาเป็นส่วนตัวใช้ชีวิตร่วมกัน ไปไหนไปกัน บางท่านก็อาจจะเป็นช่วงของการเดินทางไกล เดินทางต่างประเทศ การเดินทางท่องเที่ยว คุณดูนิ่งๆใส่กัน ถึงจะไม่มีคำพูดหวานๆ แต่ความรักก็ยังมี มันมีความสุข บางท่านก็ถ้าอยากมีบุตรในช่วงนี้อาจจะมีบุตรได้นะคะ เป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้ บุตรบริวารเข้ามาด้วย เป็นความสุขที่จะเข้ามาเป็นครอบครัว ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ toxic หรือความสัมพันธ์ที่มัน มีความลับอะไรต่อกันเหมือนคุณจะได้พูดได้คุยกันมากขึ้น แล้วก็ สิ่งที่มันรู้สึกเบื่อหน่ายมันก็จะค่อยๆคลี่คลาย ความสุขในครอบครัวก็กำลังจะไหลลื่นเข้ามาดูความ ความสุขมันจะดีขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าปัญหาทุกอย่างเหมือนคุณไม่แบกรับมัน ไม่นำมันมาใส่ ในใจในหัวของคุณ ตอนนี้คุณมีแต่เรื่องของ โฟกัสกับเรื่องของความสุข แล้วก็ในเรื่องของการทำมาหากิน ก็ไม่ได้อยากทะเลาะกันเนาะ เพราะไพ่ของการนิ่งเงียบมันเกิดขึ้น คุณอาจจะไม่ค่อยพูดกันหรอกแต่ ก็ยังทำภารกิจต่างๆร่วมกันอยู่ การต้องรับผิดชอบเป็นพ่อแม่หรือการต้องรับผิดชอบเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือต้องแบกภาระต่างๆก็ยังมีเนาะ บางท่านก็มีเกณฑ์มากๆที่คุณจะได้มีบุตรบริวารเข้ามาในช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ บทสรุปของคุณพระพุทธขึ้นมาเจรจาสื่อสารการค้าชาวปัญญาใจดี เหมือนคุณจะได้ถูกอบอุ้ม บางท่านก็อาจจะหมายถึงการดีลงานช่วงนี้ประสบความสำเร็จได้ดีนะคะนะโอ้เศรษฐีนวกตขึ้นมา ทานบารมีใจบุญสงเคราะห์บริวารโภคทรัพย์การเงินดีมากๆค่ะ มีเงินมีทอง เอ่ วาจาเรียกทรัพย์ การเงินการทองดีจากคำพูดการเจรจาของคุณบางท่านทำงานเกี่ยวกับการพูด การสื่อสาร มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองเข้ามานะคะ กุมารทองให้โชค บุตรบริวารดูแลรักษาให้โชคให้ลาภเด็ก อย่างที่บอกนะ ถ้าใครอยากมีลูกจะได้ลูกในช่วงนี้ มีเกณฑ์จะมีเด็กเข้ามาอยู่ด้วย หรือบางท่านจะได้โชคได้ลาภจากเด็ก บางท่านก็ คุณจะถูกอุ้มชู ถูกอุปถัมภ์เป็นดวงแบบว่าถูกอุปถัมภ์ค้ำชูอะค่ะ แล้วก็มะแม่อารีจิตจินตนาการศิลปะเป็นที่รักขวัญอ่อนรักสงบ ดาวพระศุกร์มา คุณจะมีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็เสน่ห์ในเรื่องของวาจา เสน่ห์คำพูด เสน่ห์การดิว การพูดต่างๆของคุณจะมีคนตอบรับในด้านดี คุณจะเป็นที่รัก คุณจะดูมีความอ่อนน้อม แล้วก็คุณจะถูกเอ็นดูอ่ะ เหมือน เหมือนดวงเมตตามหานิยมอะค่ะ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครชอบอะไรประมาณนั้น คุณจะมีแบบจิตเมตตา จิตอารี เป็นช่วงที่คุณจะมีความนุ่มนวล จะมีคนเข้ามาอบอุ้ม เหมือนคุณดูมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้ มีเกณฑ์จะถูกอุปถัมภ์ การเงินการทองดีมากๆ ถูกช่วยเหลือ หรือบางท่านประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงาน มีเกณฑ์ได้เงินได้ทอง จากการลงมือทำงานของคุณ เพราะสิบเท้าขึ้นมาคุณจะไม่ได้อยู่เฉยๆแน่นอน แล้วก็เป็นช่วงที่ต้องเดินทางติดต่อประสานงาน การดีลงานเยอะขึ้นด้วยในช่วงนี้ งานปังมาก งานงานเฮงมากๆ มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองเข้ามา โชคลาภนี้อาจจะหมายถึงการได้ลงมือทำงานของคุณ หลักๆก็คือเงินมาจากงานนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะการงานไหลลื่น ได้เงินดี บางท่านก็หลุดพ้นจากภาวะของการเป็นหนี้เป็นสิน หรือภาวะที่มันทำให้คุณติดขัดในเรื่องของการเงิน สิบเหรียญขึ้นมา ยังไงก็มีเงินทอง เศรษฐีนวโกฏ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะ ก็สมดังที่คุณตั้งใจเนาะ แต่อาจจะไม่ค่อยดังใจ ได้ดังใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่ แต่การงานการเงินดีมากๆ ดาวพระศุกร์เดินเข้ามาสู่ภพสุภะเนาะ ยังไงก็มีความสำเร็จความรุ่งเรือง การได้เงินได้ทอง เอ่อ มีเรื่องดีๆให้คุณได้ชื่นใจแน่นอนค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ สิ่งดีๆกำลังจะถูกให้คุณได้หยิบจับ ให้คุณได้เงินได้ทอง ให้คุณได้มีความอิ่มเอมใจ บางท่านก็อาจจะมีเรื่องดีๆในเรื่องของเด็กเข้ามาเป็นบุตรหลานบริวารของคุณนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ